อืม ส่ำกำปั้น มันหดลง อืม สวัสดีครับทาทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากิน มามามาพี่น้องอือ ข้าวฮ้อนๆเห็ดระโงกของแท้มีเห็ดระโงกเหลืองพร้อมมื้อนี้ แต่ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องเห็ดระโงกแบบดงไหมดินดงไหมเบิ่งเนี่ย โอ้โห ดอกใหญ่ๆเป้งเป้งเด้ นี่งามๆเลยโอ้ โห อื้อหือแซ่บเสยพี่น้อง อืม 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 โอ้คักคัก อืม ปลาแดกถ้วยเก่าข้อย ใบสมม่วง อืมเขาก็เป็นดอก อืม เออ เบิ่งเอา ดอกนี้ <coughs> ดอกใหญ่เนี่ยผมได้มาสองดอก แต่พ่อตั้งเถอะเลยอยู่ อืม ส่ำกำปั้น มันหดลง อืม ฮ้อน มึน โอ้ย ปานขึ้นสวรรค์ติ <laughs> กินแกงเห็ดระโงก อืม ฝนตกทุกคืน กำลังออก คันเอากว่านี้สิคักอยู่ เพราะว่า เห็ดมันสิออกดี มามาอีกแล้วพี่น้อง อืมผม ต้องดีครับ นี่ดอกตูมมัน ไข่ แซ่บ แซ่บเพราะหยังติ ย่างโคก เลาะโคกกันเมีย มาแกงเห็ดกินร้อนๆแบบเว้ย อืม อืม เห็ดโคก ดอกน้อยพี่น้อง ดอกไม่ใหญ่ปานใด ดินโคก คันดินดงนี่โอ้ยดอกซ้ำกำปั้นเนาะ ฝนมาแล้วฝน ผักติ้วไอ้ สมม่วงสมดีดี อืม อันนี้เห็ดโอ้ เห็ดดิน ดอกใหญ่ใหญ่ อืม อืม น้ำคา อืม อืม เห็ดเผิ้งข้าว อืม กึดกึดแซ่บนี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งข้าว อืม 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 ปานขึ้นสวรรค์ติ เออ โอ้ย เบิ่งเอา ดอกใหญ่ พู้น ปดกดกด อืม กินหลายปานใดก็บ่อิ่มบ่อุ่นท้อง แป๊บเดียวหิวข้าว เห็ดประเภทเห็ด อ่า แซ่บแซ่บ เอาล่ะ เอา